สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ อ่ะ วันนี้ผมก็จะเอารถมอเตอร์ไซค์สองคันนี้ครับไปขายนะครับ จอดไว้ก็ไม่มีประโยชน์อะไร เป็นรุ่นเดียวกันเลยนะครับผม สีก็เหมือนกันเลย แต่คันหนึ่งอะไหล่ครบ อีกคันหนึ่งอะไหล่ไม่ครบนะครับ เดี๋ยวผมจะไปขายร้านไหนนะครับ ไป ไปติดตามชม ได้เลยครับผม ว่าเป็นร้านไหนนะครับ ไปกันเลยครับ ถึงแล้วครับผม ถึงแล้วเป็นร้านหมานเจริญเซียงกงนะครับผม ร้านหมานก็อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอำเภอกมลาไสย เรียกง่ายๆว่าอยู่บ้านหนองแปนนะครับ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับขี่ขึ้นมาเลยครับผม จากร้านผมมานี่ก็ใช้เวลาประมาณ สี่ห้านาทีนะครับไม่ไกลกันประมาณ สองสาม โล นี่ครับ อะไรเยอะครับ เดี๋ยวถ้าคลิปนี้เผยแพร่ออกไปก็เดี๋ยวจะมี ช่องหนึ่งนะครับมาตอบแทนนะครับเป็น ช่องหมานบุญลือ ช่องหมานบุญลือนะครับ จะมาตอบแทนนะครับว่าอะไรตัวไหน หรือว่าราคาเท่าไหร่นะครับผม จะมีอีกช่องหนึ่งมาตอบแทนนะครับ ผมก็ไม่ได้ ขาย อะไรเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์นะครับ นี่ครับคาวาซากิ โอ้ นี่เลยครับ ไปเราลงไปเลยครับผม ว่าจะได้สักเท่าไหร่ นะครับ อะไรก็เยอะครับโอ้โหมีสามล้อด้วยครับสกายแล็บ นะครับ เอาลงเรียบร้อยครับ รถ เข้าลงเชือดนะครับ ไปเดี๋ยวผมพาเดินดูรถ รอบๆก่อน ว่ามีรถ อันไหนบ้างครับที่น่าสนใจ อันนี้เขาเรียกรุ่นอะไรวะ เยอะแยะเลยครับรถ โอ้ตรงนั้น สงสัยเอารถออกมานะครับ มาตอนนั้นยังเห็นรถเยอะอยู่ สงสัยเอาออกมาลื้อหมดแล้วมั้ง รถ โอ้ลูกค้าเยอะครับร้านนี้ ครับรถผมก็เอามาก็จะมาลื้อพวกนี้แหละครับ อันไหนใช้ได้ก็ ถอดขายอะไรอันไหนใช้ไม่ได้ก็ขายช่างกิโลไปเลย ไปเดี๋ยวผมพามาดูรถ นี่ครับพวกนี้จะขายเป็นคันนะครับ รถตรงนี้ เป็นรถส่วนมากจะเป็นรถยุคเก้าสิบนะครับเยอะเลยครับ นี่ครับ เยอะแยะเลยครับ พวก วี อาร์ พวกอะไร นะครับ ใครสนใจก็มาดูรถได้ครับผมอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อ่ะ ก็บ้านใกล้ๆกันแล้วครับ ยุคเก้าสิบนะครับรถ เยอะแยะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกเศษเหล็กสวิงอาร์มครับเคยเดินเข้ามาแล้วครับผม เดี๋ยวผมพา ดูรถเป็นคันดีกว่าเนาะ ไม่ต้องไป อะไรเพราะว่ามีอยู่แล้วครับอะไรแถวนี้ ตอนนั้นรถก็เต็มเลยครับตอนนี้ ต้องใส่รื้อออกไปหมดแล้วเนาะ หน้ากงหน้ากาก เยอะแยะครับ โอ้โหสงสัย นี่ครับล้อแม็กยุคเก้าสิบ ส่วนมากจะเป็นยุคเก้าสิบนะครับ รถอยู่นี่เยอะ ใครหา อะไหล่รถมอเตอร์ไซค์เก่านี่มานี่เลยครับจบเลยครับผม นี่ครับ มีหมดครับ ตรงนี้ก็เป็นโซนหลังร้านนะครับ นี่ครับ เต็มเลยครับ พวกกระโปรงกระเป๋า เยอะแยะเลยครับ รถยุคเก้าสิบ ผมมาอยู่ โซนด้านหลังนะครับนี่ ร้านก็ตามที่ผม ต้นคลิปเลยนะครับ ร้านก็เข้ามาเลือกชมได้ครับนะครับรถ สายปั้นนะครับ ตรงนี้ซื้อไปต้องไปปั้นอย่างเดียวครับ เยอะแยะ ผมมาตอนเดือนกว่าๆน่าจะสองเดือนแล้วล่ะ ตรงนี้หญ้ามันจะขึ้นเลยนะครับสงสัย แกทำความสะอาดนะครับ พวกสวิงอาร์ม ข้างบน เยอะแยะครับ รถ นะครับเล้าไก่เป็นเล้ารถไปแล้วครับ ข้างหลัง รถรุ่นใหม่ๆก็มีนะครับอยู่ในโกดังนะครับรถรุ่นใหม่ๆ พวกสวิงอาร์มเนี่ยเต็มเลยครับ นะครับพวกโครง เก่าๆนี่เยอะ นะครับ ตรงนี้จะเป็นรถ รถรุ่นพวกเวฟพวกอะไรก็ไม่ค่อยมีแล้วนะครับสงสัยขายออกแล้วนะครับ แกขายส่งด้วยนะครับ เยอะแยะเลยครับรถ มีทะเบียนนะครับรถพวกนี้ นะครับ หารุ่นไหนเลือก ราคาก็แล้วแต่สภาพ นะครับ มีทะเบียนเหน็บไว้ทุกคันนะครับ ใครหาอยู่ก็ หรือจะไปทำเป็น นักศึกษาไปทำพวก โครงงานส่งอาจารย์นะครับ จากสภาพรถนี้รถเก่าๆมาทำเป็น รถใหม่ๆ นะครับ เยอะครับรถ ข้างหลังก็เดิมๆครับ ของเดิมๆ เพราะว่าเคยมาถ่ายให้ดูทีนึงแล้วนะครับ ไป นะครับก็ เออ ได้เลยบ่เล็กฉากตา เล็กฉากได้เลยบ่
เด็ดขาด
อ่า
ว่าแล้ว
เอายังไม่ได้ใส่อยู่ติ
ว่า ว่ามันเป็นสัน
โอ้ยมันมีแต่เล็กใหญ่ๆอยู่แล้วมันไม่ค่อยมีเล็กน้อยอ่ะ
นั่นแหละมันเป็นตัวยังไงเขาว่ามันใส่แบบโอ้ยมันผสมดุลกันเว้ย
อืม งาน มันไม่ค่อยยังบ่มีมา แต่มีมามันก็มีแต่ของหัวยาวใหญ่ๆ
อืมมันเป็นมิตรบนนี้
อัน ค่อยไปห้วยพึ่งเห็นอยู่ได้เล็กฉากน้อยของใหม่อ่ะบ่รู้ว่าเขาขายตัวเท่าไหร่
สงสารมัน
อ่าฮะ
นั่นแหละมันเอาไปได้เอาใส่มันโอ้ยแก่เหล็กมันก็
แบะแล้ว แมน
แบะธรรมดามันก็อยู่แล้วล่ะ
อืมมันแบะมันแบะ
เออมันเหมือนกระบะแบะก็จังว่าก็ ใส่แม่ไปก็เกินหมดละ
อืม เพราะว่าช่วงนี้ยังบ่เดือดปานใดเนาะ
แม่น
ช่วงนี้ก็โดนๆยังออกที่
เออ
เมื่อคืนแต่ก่อน ไป ไปต่อครับ พาชมบรรยากาศร้านนะครับลูกค้าเข้ามาไม่ขาดสายนะครับ
กสิกรบ่ครับ
ได้หมดน่ะไอ้กล้อง
กสิกรบ่ครับ
โอนได้ครับ ไม่ต้องพกเงินสด ใครมีแอป
เอาไปโมใหม่
ครับครับ เอามีอย่างเงี้ยแบบนี้
เดี๋ยวพาชม รถเป็นคัน เยอะแยะแล้วครับ รถ นะครับพวกไทเกอร์ ใคร หาไป ขับเล่นนะครับ ตรงนั้นสงสัย ขนออกมาหมดแล้วนะครับ ไม่มีรถละ นะครับเศษเหล็กพวกนี้ก็เป็นเศษเหล็กก็จะเอาขึ้นไปขายเป็นเศษเหล็กนะครับ เหล็กราคาก็ไม่ค่อยดีครับช่วงนี้ แผนกรื้อเดี๋ยวผมพาเข้าไปดู ข้างในโกดังครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนหน้าร้านนะครับ อันนี้น่าจะเป็นโรงเก็บรถ รถส่วนตัว
เจ๊ยังจะไล่สด
โอ้โห
ไล่ทุกหอยลงนั่นเลย
เดี๋ยวค่อยเอาขึ้นหน้าปกเลย
มือหนึ่งมือหนึ่ง คือตามโปกเลยมาสั่นพ
<laughs>
รีเซนเตอร์ นี่แล้วก็จะออก ยูทูบ ช่องไหนบุ
โอ้ เยอะเยอะ
เราสิไล่สดแล้วว่าแล้วเดี๋ยวข่อยขึ้นโปกมาสั่นพรีเซนเตอร์รุ่นนี้หายากมาสั่น
บ่เห็นบ่ โอ้ รถอยู่หันก็เอามาตัดเอามาลื้อเบิดแล้วมันบ่ อยู่ในกล่องนะ
ว่าข่อยว่าข่อย
ของข้างใน เยอะแยะเลยครับ
เจ้าการโลกตาผมก็บนรายการเจ้าเลย
ฮะ ใครหาอะไร รถมอเตอร์ไซค์นะครับรุ่นไหนก็เข้ามา ดูได้เลยนะครับผมเปิดทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ก็ยังเปิดนะครับลูกค้าก็เข้ามาเต็มเลยนะครับ เสาร์อาทิตย์นี่จะเยอะนะครับเพราะว่า วัยรุ่นก็ ชอบนิยมมาวันเสาร์อาทิตย์ครับ นะครับอะไร อืม โอ้โห เยอะครับอะไรรถ ครับ แผนกรื้อก็ รื้อมันจะมีแผนกรื้อ พวก กาบพวกเฟรมออกแล้วก็เครื่องก็จะไปรื้ออีก ที่หนึ่งนะครับ อันไหน งัดยางงัดอะไรก็ อีกเป็น แผนกแผนกไปเลย เยอะ อะไรรถ นี่เครื่องเนี่ย เครื่องเวฟนะครับตัวนี้ นะครับ น่าจะมีลูกค้าจองแล้วครับเนี่ยเพราะว่ามีใส่ถุงใส่อะไรเรียบร้อยแล้ว เยอะแยะ อะไรรถ นะครับลูกค้า รถจอดเต็มนะครับ อันนี้ถือว่าลูกค้าไม่เยอะนะครับ ปกติลูกค้าเยอะกว่านี้นะครับเข้ามารถนี่จอดเต็มถนนเลย ใครหาอะไร รถ ยุคเก้าสิบนะครับก็มา ได้ครับที่นี่หมานเจริญเซียงกงนะครับอยู่บ้านหนองแปนอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เบอร์โทรเดี๋ยวผมให้ไว้ในใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ใครหาอะไรตัวไหนก็โทรมาสอบถามได้ครับ ไป ก็ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม อ้าวเนี่ยครับรถผม จำได้เลยครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันอีกคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ